มาแล้วเต็มคาราเบลเลยนะตัวเอง โอ้โห จัดเต็มทุกดอกเลยนะไอ้ต้ารอบนี้นะคะได้มาร้อยเจ็ดเอ่อเจ็ดสิบสองบาทขออภัยด้วยความตะลวนด้วยนะทุกคน มาสิบไหลต่อแถวสามโบไปดีอุ้ยเกินปุย
คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับไอติมคนสวยคนเดิมอีกเช่นเคยนะเต็งติมอยู่กันที่เกมสาวถ้ำสาวฮอตนั่นเองนะเต็งติมเล่นค่าย pg เล่นเว็บเมซี่บูเติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำหนึ่งบาทขึ้นไปก็ฝากกันเข้ามาได้เลยนะคะที่สำคัญไม่ต้องทำเธอทุกคนมาเดี๋ยวไอติมให้ดูกลุ่มรีวิวเกมแตกของติมด้านขวามือนะตัวเองในนี้มีสมาชิกก็หกร้อยคนนะคะมีเฮียบอยพี่แคลรี่มียูไอติมแล้วก็มี user มากมายอีกหลายคนนะไอเต้าใครอยากเข้ามาดูรีวิวเกมแตกแบบนี้นะคะจิ้มมาได้เลยนะลิงก์อยู่ข้างล่างคอมเมนต์หรือว่าเข้ามาร่วมกิจกรรมเครดิตแจกฟรีกันได้นะเต็งย้ำนะตัวเองติมแจกทุกวันก่อนเที่ยงคืนนะไอเต้าเฉพาะยูติมเท่านั้นนะไอเต้าถ้าใครสมัครกันเข้ามานะคะ มาร่วมกิจกรรมเครดิตแจกฟรีกันได้เลยนะมาเดี๋ยวติมขออนุญาตไปเล่นเกมดูก่อนวันนี้ติมมีทุนร้อยห้าสิบบาททุนร้อยห้าสิบบาทขอเล่นสัก bet สามนะคะช่วงนี้สาวถ้ำมาแรงจัดเลยไอ้เต้ามา bet สามขอสักสามสิบหมุนนะคะถ้าบวกเพิ่มให้เดี๋ยวติมขออนุญาตเล่นไล่ bet นะไอ้เต้า โอ้โหอีเขียวมาแล้วว่ะนี่แหละมาเลยโบ๊ะอุ้ยสุดยอดเลยสาวแถวสามวายแถวสามอุ้ย คูณสี่นะไอ้ทุกคน เอไหลต่อเอมาแล้วเต็มคาราเบลเลยนะตัวเองโอ้โหจัดเต็มทุกดอกเลยนะไอ้ต้ารอบนี้นะคะได้มาร้อยเจ็ดเอ่อเจ็ดสิบสองบาทขออภัยด้วยความตะลวนด้วยนะทุกคน มาสิบไหลต่อแถวสามโบไปดีอุ้ยเกินปุยมุ้ยเคแถวสองเคแถวสองโอ้โหเอาเรื่อง วายแถวสองเบิ้ลไปโอ้โหเยโด เอาเรื่องเลยว่ะอ่ะอุ้ยจ้าชมพูชมพู โอ้โหกูลุ้นชมพูมาแน่โบไปนี่ไงอีกหนึ่งทีตัวเองคูณเจ็ดนะคะได้มา แปดร้อยสี่สิบสองบาทสี่สิบสตางค์โอ้โหเอาเรื่องเลย บอกแล้วว่ามันมาแรงแซงใครเลยสาวถ้ำเคมาแถวสองโอ้โหสุดยอดคิวแถวสองโบ๊ะน้ำลายไหล โอ้โหตัวเองเบิ้ลเลย เข้าสนั่นเลย รอบนี้นะคะคูณห้าได้มาหกสิบสี่บาทห้าสตางค์มาเหลืออีกยี่สิบสี่หมุนสุดท้าย ไหลต่อไปดิลูกเพ่ โอ้โหหน้าแดงมา หน้าแดงเอาเรื่องเลยว่ะ อุ๊ยอุ๊ยเอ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  โอ้โหกูลุ้นหัวยกเลยเอไม่เข้าโอ้โหตาย ตัวเองแต่ตอนนี้นะคะเต็มบวกเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะตัวเองตอนนี้เราขึ้นหนึ่งพันแล้วนะได้มาหนึ่งพันแปดสิบห้าบาทเป็นไงเอ้ยมีเคมีทุนแจกทุกคนแล้วนายเต้า มาไหลต่ออีกเจ็ดหมุนสุดท้าย โอ้โหเจ็ดหมุนสุดท้ายอย่าหมุนทิ้งอย่างนั้นนะใจไม่ดีใจหายเอา scatter อีกสามช่องขอให้เข้าหน่อย เข้าไหมโอ้โหไม่เข้าแล้วทำทรงจริงๆเลยสาว เข้าเฮ้ยอีกสี่ช่องเนี่ย น่าเห็นไหม ลุ้นแบบจังหวะแบบนี้นะตัวเองติมเก่งมาก อุ๊ยอุ๊ยน้ำเงินน้ำเงินมาเต็มแผง โอ้โหคูณห้ามึงเข้าเหอะถ้ามึงจะขนาดเนี้ย สิบไหลต่อ โอ้โหสิบไม่ไหลต่อไอ้เต้ารอบนี้นะคะได้มาหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบห้าสตางค์มาหมุนสุดท้ายนะเดี๋ยวติมจะขอเล่น bet ห้านะทุกคน bet ห้ากับ bet แปดละกันเนอะวันนี้ขอเล่น bet ไม่เกินสิบ bet สามในขนาดนี้ bet ห้า bet แปดจะขนาดไหนวะเนี่ย เดี๋ยวมาลุ้น scatter เข้าฟรีดีกว่าตัวเองรอบนี้นะคะ ได้มาเจ็ดสิบสี่บาทสิบสตางค์มาว่ามันจะเข้าฟรีให้ติม bet ไหนไหนต้าออกมาอีก bet ห้าขอสัก สามสิบหมุนละกันแล้วก็ bet แปด ขอหนักหนาเดือดเดือดไปเลยโอ้โหนี่ไงลิ้นลิ้นก็พันกันพันกันสนั่นเลยแต่ละดอกโอ้โหหน้าชมพูมาอีกแล้ววายแถวสองวายแถวสองโบไปนี่ไงเจมาครึ่งแผง โอ้โหหน้าชมพู ถ้ารอถ้าพลาดนี่คือว่าอด นี่ไงหน้าชมพูโอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่องจัดเลยไอ้เต้ารอบนี้นะคะได้มาหนึ่งพันสี่ร้อยสี่บาทเป็นไงหวานเจี๊ยบเลย โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบ มายี่สิบหกหมุนสุดท้ายนะทุกคน เอไหลต่อนี่เอมาเต็มแผงแถวสองแถวสองโอ้โหแถวสองไม่เข้าล่ะลูกพี่ ปะโทหัวร้อน รอบนี้นะคะได้มาร้อยสิบสี่บาท ร้อยสิบสี่บาทไอ้เต้าไหลต่อ อือเอยังไงอีตัวเอ มาเต็มคาราเบลค่ะ มาเพียบขนาดนั้นไม่เข้าให้สักดอกอะ หน้าแดงไหลต่อโอ้โหเคเข้าสนานม่วงม่วงม่วงโอ้โหม่วงไม่เข้า อ่ะคูณสอง สิบเก้าหมุนสุดท้าย โอ้โหดูวายแถวสองไม่เข้าได้ยังไง มันเป็นไปได้ยังไงมันไม่เข้าเนี่ยหัวร้อนว่ะ โอ้โหแล้วดูหมุนทิ้งเลย ไอ้เต้า เนี่ยเจ็ดหมุนสุดท้ายหมุนทิ้งตลอด แน่จริงมายกแผงนี่เอ้ยวายแถวสองเบิ้ลไปวายแถวสองโบไปเจมาอีกแล้วเจมาอีกแล้วนะไอ้เต้า อ่ะคูณหกตัวคูณนี่ก็เข้าสนั่น มาห้าหมุนสุดท้าย โอ้โห scatter นี่รอนานมากมึงไม่เข้าให้เลยเหรอดูหมุนละหลายหมุนมาตัวเองเดี๋ยวขอเล่น bet แปดนะคะไปห้าสิบหมุน ไหลไปเลยยาวๆไหลไปยันลูกลูกบวช ก่อสวยๆไปเลยลูกพี่อู้หูนี่ไงเขียวมาครึ่งแผงไว้แถวสองไว้แถวสองบักเขาให้หลังกูแอนละหนึ่งดอก โอ้โหคูณสี่เป็นไงสิบมาเพียบ เอาอีกแล้วอู้น้ำม่วงม่วง โอ้ยตาย รอบนี้นะคะได้มาร้อยหกสิบสองบาทสี่สิบสตางค์มาหมุนแค่สองทีได้ร้อยสี่สิบกว่าบาทอุ้ยสุดยอดอุ้ยหน้าแดงแดง หน้าแดงดิโอ้โหวายมาคู่ด้วยเย็ดโด โอ้โหเดือดจัดเดือดจัดเลยไอ้เต้า โอ้โหเกินปุยมุยรอบนี้นะคะได้มา สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสอง บาทเป็นไงหน้าแดงเข้าดอกเดียวรู้เรื่องเลย โอ้โหสุดจัด เขียวไหลต่อแถวสามเขียวโอ้โหอีเขียวอีปอบมึงไม่เข้าล่ะ ขอแบบเต็มจัดหนักจัดเต็มเต็มคาราเบล วายแถวสองวายแถวสองโบ๊ะไปนี่ไงแถวสามเบิ้ลอีกโอ้โหเกินปุยมุยอุ้ยมาครึ่งเพลงว่ะคูณอุ้ยเดี๋ยวน้ำเงิน เชี่ยน้ำเงินมาเอาเรื่องเลย โอ้โหอึ้ง รอบนี้นะคะได้มา หนึ่งพันเก้าร้อยหก บาท อุ้ยมาแรงเกินเกินต้านมากไอ้เต้า โอ้โหพอเนี่ยพอเข้าไหลไม้แล้วดูมันหมุนทิ้ง ใจไม่ดีนะชมหน่อยไม่ได้นะสาวชมทีนี่หมุนทิ้งสนั่นกูงงมาก อาคูณสองไหลต่อนี่ scatter เนี่ยสองช่องนะมึงเข้าเหอะมึงทำทรงสองรอบแล้ว อย่างนี้ต้องซื้อ ไม่เข้าใช่ไหมซื้อเลยโอ้โหหน้าแดง I love หน้าแดง ต้องหน้าแดงเท่านั้นวายแถวสองไหลต่อบักไปแล้วโอ้โหสุดยอด เกินปุยหมุยอ่ะเฮ้ยแถวสองแถวสองโอ้โหนี่ไงครึ่งแผงแถวสามมาอีกอุ้ยตาย โอ้โหสุดยอด คูณเก้านะคะทุกคนได้มาเก้าร้อยแปดสิบสามบาทยี่สิบสตางค์อ่ะเบ็ดแปดไหลดีอ่ะ มาสิบสามหมุนสุดท้าย คูณสองโอ้โหนี่ไง เค เค เคโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยวายแถวสองมาอีกแล้วมาอีกแล้วโบ๊ะไปครึ่งแผง โอ้โหเดือดอะไรจะเดือดขนาดนั้นนะ มาสวยจัดเลยแต่ละดอกไงต้ารอบนี้นะคะได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบสี่บาทมาเดี๋ยวติมขออนุญาตกดซื้อเนาะเตงมาขนาดนี้ขอลองกดซื้อหน่อย โอ้โหวายแถวสองมาอีกแล้ว โอ้โหตัววายเข้าไม่พักโอ้เยโดนี่ขนาดกดหยุดแล้วนะ กดหยุดแล้วนะยังไหลต่ออ่ะ รอบนี้นะคะได้มาสองร้อยสี่สิบสองบาทสี่สิบสตางค์ ซื้อไป เชื่อใจติมไอ้เต้า สิบหมุนคูณสองแม่อยากได้ scatter เข้าสักห้าหมุนได้ไหม อุ้ยไม่ใช่ดิเข้าสักห้าตัวห้าหมุนไหนวะหมุนอันนั้นก็หมุนน้อยเกินนะคะเข้าห้าหมุน รอดหรือร่วง โอ้โหคูณสี่ เนี่ยยังไงคูณสี่โอ้โหหรืออีกสี่หมุนสุดท้าย โอ้โหนั่งกำหมัดเลยนั่งกำหมัดรอเลยอ่ะหน้าม่วงแถวสองม่วงแถวสองโอ้โหตาย ไอ้เต้า อุ้ยแดงแดงแดงโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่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 เป็นไงเอาเรื่องโอ้โหหน้าแดงมาอีกแล้วรอบนี้นะคะได้มาหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดบาทเก้าสิบเออแปดสิบสตางค์ น้ำลายติมช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรนะไหลจังเลย สงสัยใกล้เป็นบ้าแล้วนะไอ้เต้า โอ้ตื่นเต้นจัดนะโอ้โหเป็นไงวายแถวสามแถวสามแถวแถวสามไม่เบิ้ลล่ะลูกพี่ เป็นไงตัวเองซื้อเบ็ดแปดไปนะคะอย่างคุ้มเลยตัวเองได้มาหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหกบาทแปดสิบสตางค์โอ้โหสุดยอดไปเลยลูกพี่เอาเรื่องเข้าสนั่นเลยวันนี้มาดีจัดมาแรงแซงใครเลยนะมาค่ะใครอยากปังแบบนี้นะคะจิ้มมาได้เลยนะลิงก์อยู่ข้างล่างคอมเมนต์นะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะเต้าฝากกดคอมเมนต์แล้วกดติดตามกันด้วยเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ดูคลิปแคทลี่จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ